สวัสดีค่ะ มาเริ่มเรื่องกันเลยนะคะ ก็คือหยวนเนี่ยเพิ่งทานอาหารมื้อใหญ่เสร็จไปในร้านอาหารร้านหนึ่ง
ครับ อิ่มมากเลยใช่ไหมครับ รู้สึกพอใจมาก
ใช่ค่ะ และที่น่าทึ่งคือเขารู้สึกว่าพลังปราณในตัวมันเพิ่มขึ้นเยอะมาก
เพิ่มขนาดไหนครับ
1 ล้านหน่วยเลยค่ะ คือแบบเทียบเท่าแก่นอสูรกบหยุกตัวหนึ่งเลย
โห ไม่ธรรมดาเลยนะครับนั่น เสี่ยวฮวาเองก็คงแปลกใจน่าดู
ใช่ค่ะ เธอก็ทึ่งกับปริมาณที่หยวนกินเข้าไป แล้วเธอก็อธิบายว่าอาหารที่กินไปน่ะมันไม่ใช่ของธรรมดา
อ๋อเหรอครับ แล้วมันคืออะไร
เขาเรียกว่าอาหารวิญญาณค่ะ ปรุงจากเนื้อสัตว์อสูร มีพลังงานจิตวิญญาณอยู่
อืม นั่นกวาย ถึงรสชาติดีแล้วก็เพิ่มพลังปราณได้ด้วยสินะครับ
ใช่เลยค่ะ แต่ว่าความสุขอยู่ไม่นาน พอเห็นบิลเท่านั้นละค่ะ
อ่า เรื่องเงินนี่เอง ใช่ไหมครับ
ค่ะ ตกใจเลย ราคาตั้ง 500 เหรียญทอง เกือบหมดตัวเลยนะคะ เงินที่ได้จากขายแก่นอสูรคราวก่อนน่ะ
500 เหรียญไม่น้อยเลยนะครับ แต่เสี่ยวฮวาก็คงอธิบายให้ฟังแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ เธอบอกว่าอาหารวิญญาณมันก็เหมือนของหรูหรานะคะ ราคาสูงเป็นเรื่องปกติ ยิ่งกินเยอะขนาดนี้ด้วย
อืม ก็สมเหตุสมผลตามคุณภาพกับปริมาณที่กินไปล่ะครับ
นั่นแหละค่ะ พอเจอราคาแพงขนาดนี้หยวนก็เลยตัดสินใจเลย
ตัดสินใจว่า
ว่าต้องเรียนทำอาหารวิญญาณเองแล้วล่ะค่ะ จะได้ประหยัดเงิน
อ๋อ เป็นความคิดที่ดีนะครับ แล้วทำยังไงต่อล่ะครับ
เขาก็ถามเสี่ยวฮวาเรื่องเรียนทำอาหารนี่แหละค่ะ เสี่ยวฮวาก็บอกว่าพวกตำราวิชาต่างๆ เนี่ยหาซื้อได้ตามตลาดผู้ฝึกตนนั่นแหละ
ครับ ราคาก็ไม่น่าแพงมากด้วยใช่ไหมครับ อาจจะแค่ไม่กี่เหรียญทอง
ใช่ค่ะ เสี่ยวฮัวบอกแบบนั้น ทั้งสองคนก็เลยไปที่ร้านCultivator Essentials
ร้านขายของสำหรับผู้ฝึกตนสินะครับ
ค่ะพอเข้าร้านไป หยวนก็ถามหาตำราทำอาหารวิญญาณเลย
แล้วพนักงานว่าไงครับ มีไหม
มีค่ะ พนักงานผู้หญิงเอามาให้เลือก3เล่ม แต่ชื่อนี่สิคะ แบบ
ชื่อมันแปลกๆเหรอครับ
ใช่ค่ะ เล่มแรก วิชามีดพันเล่ม เล่ม2วิชาควบคุมไฟสวรรค์ แล้วก็เล่ม3ตำรับอาหารของผู้อาวุโสอู
<laughs> ชื่อเหมือนวิชาต่อสู้เลยนะครับนั่น โดยเฉพาะสองเล่มแรก ส่วนเล่มสามก็เหมือนตำราอาหารทั่วไป
นั่นนะสิคะหยวนก็สงสัยว่า เอ๊ะ นี่มันตำราทำอาหารจริงเหรอ
แล้วเขาทำยังไงครับ ซื้อเลยไหมหรือว่า
พนักงานใจดีค่ะ เขาเห็นหยวนลังเลก็เลยบอกว่าลองเปิดอ่านดูก่อนได้
อ๋อให้ลองอ่านก่อนได้ด้วย ดีจัง
แต่เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นตอนนี้แหละค่ะ ตอนที่หยวนเปิดอ่าน
ครับ คืออะไรขึ้น
คือพอเขาอ่านปุ๊บ ระบบในตัวเขามันทำงาน แล้วเขาก็เรียนรู้วิชาจากตำราทั้ง3เล่มไปเลยแบบไม่ได้ตั้งใจ
อ้าว เรียนไปเลยเหรอครับ ยังไม่ได้ซื้อเลยนะ
ใช่ค่ะ เรียนไปเฉยเลย ได้มาทั้งวิชามีดพันเล่มระดับสามัญใช้ปราณ100หน่วย ต้องมีมีดด้วยนะ
ครับ แล้วก็
แล้วก็วิชาควบคุมไฟสวรรค์ อันนี้ก็ระดับสามัญใช้ปราณ 10 หน่วยต่อวิควบคุมไฟธรรมดาได้ด้วยพลังจิตวิญญาณ
โห ได้วิชามาสองอย่างแล้ว แล้วตำราอาหารล่ะครับ
จากเล่มตำรับอาหารของผู้อาวุโสอู่เนี่ย เขาก็ได้ความรู้ทำอาหารเพิ่มเยอะเลยค่ะ แล้วก็ได้ทักษะทำอาหารระดับหนึ่งมาด้วย พร้อมสูตรอาหารวิญญาณระดับหนึ่งอีกเพียบ
โห เรียกว่า อ่านปุ๊บเก่งปั๊บเลย แต่แอบเรียนไปก่อนแบบนี้ หยวนไม่รู้สึกผิดเหรอครับ
ก็รู้สึกกังวลนะคะ เหมือนขโมยความรู้มา แต่ดูเหมือนพนักงานจะไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
โชคดีไปนะครับ แล้วตกลงได้ซื้อไหมครับตำราพวกนั้น
ถามราคาค่ะ เล่มละ 10 เหรียญทอง 3 เล่มก็ 30 เหรียญทอง
ราคาไม่แพงเท่าไหร่ แต่เงินหยวนก็เหลือน้อยแล้วนี่ครับ
ใช่ค่ะ แต่เขาก็ตัดสินใจซื้อนะคะ เพื่อความสบายใจ ไม่ให้รู้สึกเหมือนเป็นขโมย
อืม ก็ดีครับ ถึงจะเรียนไปแล้วก็ซื้อ ถือว่าให้เกียรติความรู้ไป
ค่ะ แต่ซื้อเสร็จก็เหลือเงินแค่ 10 เหรียญทองเอง
โห จาก 500 กว่าเหลือ 10 เหรียญ น่าเห็นใจนะครับ
ออกมาจากร้านนี่หยวนมองถุงเงินแล้วถอนหายใจเลยค่ะ
เสี่ยวว่าเห็นแบบนั้นก็คงอยากช่วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เธอเสนอจะให้เงิน แต่หยวนไม่รับค่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวหาใหม่ได้จากการล่าแก่นอสูร
ครับ แมนมากแล้วก็
แล้วหยวนก็บอกอีกว่า ต่อไปนี้เขาจะเป็นคนดูแลเสี่ยวฮวาเองบ้างแล้ว
อืม น่าประทับใจนะครับ
ที่สำคัญกว่านั้นนะคะ เขาบอกเสี่ยวฮวาว่า เขาไม่ได้มองเธอเป็นคนรับใช้อีกแล้ว
อ้าว แล้วมองเป็นอะไรครับ
เขามองว่าเสี่ยวฮวาเหมือนน้องสาวแท้ๆของเขาเลยค่ะ
โห จริงเหรอครับ อันนี้ซึ้งเลยนะ เสี่ยวฮวาคงดีใจมาก
ดีใจมากเลยค่ะ ตาเป็นประกายเลย แล้วก็ตอบตกลงเป็นน้องสาวของหยวน
สุดยอดเลยครับ ความสัมพันธ์พัฒนาไปอีกขั้นเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ถึงจะเริ่มวันด้วยการเสียเงินเกือบหมดตัว แต่ก็ได้ทักษะทำอาหารมา แล้วก็ได้เสี่ยวฮวามาเป็นเหมือนครอบครัวจริง ๆ
ครับ จากที่แค่อยากประหยัดค่าอาหาร กลายเป็นได้ทั้งวิชา แล้วก็ได้ความผูกพันที่ลึกซึ้งขึ้นมาแทน นับว่าเป็นการเดินทางที่น่าสนใจจริง ๆ ครับสำหรับหยวน